ใกล้บ่ได้แล้วกล้องมันอยู่เสีย อ่าถ่ายให้ดูด้านนอกครับเบื้องนอก กำลังลงมือแล้วอ่า ผู้ที่ให้กำลังกำลัง ให้กำลังใจครับใน อันนั้นผู้ที่ตัดเหล็ก ต่อเป็น เส้นเป็นเส้นครับไปเก็บเหล็กเศษมา อ่าเอามาต่อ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 แล้วก็มาวางทาบ ใส่นะครับ นายช่างเชื่อมเหล็กสองคนตัดเหล็ก สองคนครับอืม กำลัง เอามาเครื่องอยู่ครับ สีข้าวพร้อมแล้วก็ ว่างพื้นพร้อมมันนี้ครับ คนละเล็กคนละน้อย แดด ก็ออกแล้วครับ แต่ว่า ท้องฟ้าก็ บ่ปลอดโปร่งครับมันจะมีเมฆครึ้มๆอยู่ แต่ว่าแดดออกมาตามปกติครับ เจ้าเร่งเฮ็ดครับเพราะว่า ตอนบ่ายมาก็ ฝนครับ เมื่อวานนี้ก็เฮ็ดบ่แล้ว เฮ็ดฮอดประมาณ สี่โมงแลงนี่ครับ ฝนก็มาก็เลยได้พากันเซา อ่ามันก็เลยเอาแต่เช้าแข่งกับฝนครับ เพราะว่า ถ้าบ่ายมาแล้วมันตั้งเค้ามาโลดครับมันเตรียมพร้อมที่จะตกโลดครับ ก็ต้องฟ้าวครับ ให้มันได้งานช่วงเช้าครับ เพราะช่วงบ่ายมามัน ฝนมันตั้งเค้ามาตก เพราะว่าเรามันเป็นงานเชื่อมครับ งานเชื่อมมันเล่นอยู่กับไฟอย่างเดียวมันก็อันตรายครับ มันบ่แม่นงานปูนงานไม้ครับ ถ้าขึ้นว่าไฟแล้วครับถ้าฝนมาก็ต้องเซาหยุดครับ หยุดเชื่อม เพราะว่ามันอันตรายต้องเซฟเจ้าของครับ อืม ทำวันละเล็กวันละน้อยแล้วมันก็เสร็จครับ บ่ได้เร่งบ่ได้รีบครับ ต่อไปเทไอ้ เชื่อมพื้นแล้วก็จะเชื่อมห้าวครับ อีกฝั่ง อ่าให้มันเป็น ห้าวลักษณะคล้ายๆกันครับ แต่ตอนนี้เฮ็ดพื้นก่อน ให้มันแล้ว เป็นอย่างๆไปก่อนครับแล้วค่อย เฮ็ดห้าวทีหลัง เพราะตอนนี้พื้นก็ยังบ่ทันเสร็จปานใดครับ รอเบิ่งครับ ว่า สิได้ขึ้นฮาวตอนใด รั่วจับราวกั้นนะครับ ตอนใด น่าจะช่วงบ่ายบ่ครับบ่ช่วงบ่ายก็ ช่วงประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงมั้งครับถ้าเชื่อมพื้นแล้ว ก็รอติดตามชมต่อไปครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่เรื่อยๆครับ